สวัสดีค่ะ พบกับบีม ญาณิศาในช่อง beam channel นะคะ ครูบีมเองนะ ไม่ต้องตกใจ วันนี้นะคะบีมจะมาเปิดหีบสมบัติของแม่อีกหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้ไม่ได้เปิดหีบสมบัติแม่มาเป็นปีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดหีบสมบัติแม่กันดู ถือว่าหีบสมบัตินี้เป็น EP ที่ 2 แล้วกันนะคะ EP ที่ 1 ลองไปตามหาเอาเอง <laughs> พราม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  นี่ หีบนี้นะคะ จะเป็นหีบที่เป็นเหล็กนะคะ ทำไมต้องเป็นหีบที่เป็นเหล็ก เนื่องจากว่าที่บ้านเราเนี่ย มันจะมีหนูนะคะ ชอบไปกัดแกะ เนี่ยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นฝีมือของหนูนะคะ ว่าเพราะฉะนั้นอ่ะ คนบ้านเราอ่ะ บนดอยนะคะ ก็จะชอบหีบเหล็กแบบนี้นะคะ ใครมีนะคะ ก็ติดต่อ มาหาบิมนะ เดี๋ยวบิมจะซื้อ จะช่วยอุดหนุน อย่าแพงเด้อ เอาหีบขนาดใหญ่กว่านี้ก็ยังได้นะคะทุกคน พรามพัมพัมพรามพัมพัมพราม อุ้ย มีหลายชั้นเหลือเกินอะวันนี้นะคะทุกคน บีมจะให้ทุกคนดูกระเป๋าของลั๊วะ ทุกชิ้น ที่ต้องสะสม ที่ต้องมี ใบแรกนี่ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้บีมก็ทำทออยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าฮาทองปูนะคะ ฮาทองปู กระเป๋าใบนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของลั๊วะเลยนะคะ ทุกคนต้องมี ทุกคนต้องมี นะคะ ทั้งชายและหญิง ทั้งเด็กเล็กเด็กแดงนะคะ มีชีวิตแล้วก็คือต้องมี ฮาวทองปูนะคะ เอกลักษณ์ของชนเผ่าลั๊วะเด้อ ต้องเป็นลายแบบนี้เท่านั้นนะคะ บางคนอาจจะใช้ตรงนี้เป็นสีแดงก็ได้นะคะ แล้วแต่ เก็บละ วิธีเก็บกระเป๋า เก็บถุงย่ามก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ตรึง นี่ มาใช้อ้างห้าหมอล่ะฮาสไง อันนี้เรียกว่าฮาสไงนะคะ นี่ลายก็จะประมาณนี้ เวลาเราทอเนี่ย เราต้องเอาอันเก่ามาดูนะคะ ว่าอะไรขึ้นก่อน แดงแล้วเหลืองแล้วแดง แดงขนาดไหน แดงขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะ อันนี้เกิดจากสีเหลืองกับสีแดงผสมกันนะคะ นี่ ฮาวทองปู อันนี้ฮาวทองปู อันนี้ ฮาวสไง นะคะ แปลว่า ถุงย่ามสีเหลือง ต่อไป ใบนี้ ใบนี้ ก็จะคล้ายๆกับใบนี้นะคะ ฮาสเคียก ฮาสเคียก นะคะ ฮาสเคียกหรือว่าจะเรียกว่าฮาเงะสเคียกอันนี้บีมเอาด้านนอกให้ทุกคนดูนะทุกคน อันนี้เอาด้านในให้ทุกคนดูที่จริงอ่ะเนี่ยดูอ่ะให้ดูวิธีการเย็บนะคะ ลัวะเขาจะเย็บประณีตมากอันนี้คือข้างในนะคะทุกคนด้านนอกที่โชว์จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ใช้มือเย็บนะใช้มือเย็บแล้วก็ทอเอวด้วยนะคะ งานทุกอย่าง คือ ละเอียดมาก วิธีเก็บนะคะ ก็จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วก็จะพับครึ่งตรงนี้อีกแล้วก็ พับเข้ามานะคะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะ เข้าไปด้านในอย่างนี้นะคะ ต่อไปใบนี้ ใบนี้จะเรียกว่าฮากายัง ฮากายัง ฮากายังเนี่ยเป็น กายังแปลว่ากะเหรี่ยงนะคะ ถามว่า อ้าว กระเป๋ากะเหรี่ยงแล้วมาอยู่กับลัวะได้ยังไง ลัวะก็เป็น คนคิดค้นลายนี้ขึ้นมา ประวัตินะประวัติเขาเล่าใหม่ที ลัวะมีกระเป๋ากะเหรี่ยงเนี่ย นานนานนานจนเป็น กระเป๋า ที่ลัวะจำเป็นต้องมีหนึ่งใบนะคะ นี่ อันนี้ชื่อว่าฮากะยัง แปลว่ากระเป๋ากะเหรี่ยง แต่ลัวะทำหมดนะ นี่ จะมีลวดลายเล็กๆน้อยๆนะคะจะใส่ลวดลายมากกว่านี้ก็ยังได้นะคะ แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้มีกิ่งด้วยนี่ ใช้มือทำหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้การเย็บก็จะใช้วิธีการเย็บนีโนยนะคะนีโนย การเย็บอันนี้คือการเย็บแบบนีโนยมันจะกลมๆนะคะ ส่วนการเย็บอันนี้นะคะจะเป็นการเย็บแบบกักออก นะ การเย็บแบบกักออก นะคะกักออกกักออกก็คือจะเหมือนแบบเป็นกิ่งอ่ะเป็นกิ่ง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 อ่ะทุกคนเห็นไหม จะเป็นกิ่ง จะเหมือนตะขาบอ่ะคำว่ากักแปลว่ากิ่งออกแปลว่า ไม้ไผ่นะคะ ใครเบื่อมาอยู่อาที่อยู่ อ่ะ ตอนนี้ก็เก็บนะ เก็บนะคะ เก็บเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าสังเกตดูนะคะ กระเป๋าของลั๊วะเนี่ยจะไม่มี อันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จะไม่มีหาง จะไม่มีพอย หางพอยออกมาแบบนี้นะคะ